But my auntie, when she was young in that time, they she cooked once more. So
India people ทำไมไม่กินหมู
mostly think about eating mutton when it comes to red meat. Mostly shops have uh, goat meat and gai in their shop. These two things are mostly sell, whether it's small shop or big.
Are there any people who eat pork meat in India?
People eat pork, some not eat. It's up to your thinking, up to the person specific. If you want to eat more, you have to go to that shop. It's not available like all any place you can find easily. So mostly, but people like mutton, goat.
Okay, they prefer to not eat it.
Yeah. But if they go five star hotel, like if it's international cuisine, have ham in it, okay, they can eat.
มาม่าป๊าป๊าคาปิวอ่ะ กินหมูเป็นไหม
They never eat.
ตอน you ยังไม่ได้ไปประเทศไทยอ่ะ you กินหมูไหม Before that อ่ะ
I eat uh, in a form of like ham, salami, like quick, easy meal to put in sandwich,
โอเค เป็นไส้กรอก
like a snack,
เป็นแฮม เป็นหมู
but never eat uh, like a
แบบ แต่ไม่ใช่เนื้อหมูแบบอย่างนั้นเนาะ
like in the mains ahan.
อ่าฮะ
Yeah, the main no one cook. No one know how to cook in my family. In my family, they know how to cook mutton and chicken. That's why I never had the chance. But yeah, I always enjoyed it as a snack, like ham, salami in my sandwich as a breakfast.
And many people are eating that too, like Indian people are eating it.
Yes, many order because it's mostly found in a ham sandwich, um, pizza topping like pepperoni.
Okay.
Yeah, in sandwich. So people eat, do eat. And the one you see roaming around in the street, Sakapa, I don't think that's used for like sell. The one you find in shops are from farms, like clean pig. I haven't seen any shop selling that kind of pig because the government will cancel license of that shop.
Okay. Okay.
Yeah.
<laughs> เดี๋ยวพินก็จะทำข้าวขาหมูสไตล์ง่ายๆของพินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขาหมูที่พินทอดแล้วนะคะ เดี๋ยวพินจะไปทำน้ำที่สำหรับต้มขาหมูมาใส่แล้วเราก็จะใช้หม้อแรงดันในการทำวันนี้นะคะ เวลาใช้น้ำตาลโตนดนะคะ แบบ อย่างนี้นะคะ เราก็จะต้องหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้ เราจะต้องแบบคนตลอดเวลานะคะ ใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางไฟกลาง เราก็ต้องคนตลอดเวลานะคะ หนูน้ำตาลได้ที่ประมาณนี้นะคะ เราก็ ระวังด้วยนะคะ เราจะใส่น้ำแล้วก็น้ำเนี่ยเขาก็จะมีไอน้ำขึ้นมา แบบ อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวไปต่อนะคะ กลิ่นน้ำตาลก็หอมมากเห็นไหมคะ เขาก็จะมีความแข็งตัวแบบนี้นะ แล้วเราก็จะเคี่ยวต่อจนกว่าเขาจะละลายทั้งหมดนะคะ ใส่เกลือค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วดำเล็กน้อย น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ อันนี้นิดนึงแล้วกัน ซอสปรุงรสฝาเขียว รสดี เติมน้ำนิดนึงค่ะ เติมให้ท่วมนะคะ พอดีพินลืมรากผักชีนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราค่อยนำไปต้มข้างนอกแล้วเดี๋ยวพินค่อยใส่รากผักชีต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้นะคะ เครื่องของมันพินก็จะเอามาคั่วนิดนึงนะคะ ก็จะมีข่าดอกโป๊ยกั๊ก มีอบเชย แล้วก็มีพริกไทยขาวค่ะ ให้มีกลิ่นหอมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปใส่แล้วก็เราก็ไปต้มกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะพินเอาออกมาจาก หม้อแรงดันนะคะเอามาต้มต่อข้างนอกนะคะอะไรที่ลืมซื้อมานะคะรากผักชีเนี่ยก็ได้มาแบบรากกุดๆนะคะไม่เป็นไรพินก็ใส่ลงไปทีหลัง นะคะ ถ้าใครมีเตรียมของครบนะคะก็ใส่ตั้งแต่แรกเลยนะก็จะหอมมากๆนะคะเดี๋ยวพินจะเคี่ยวต่อค่ะเป็นชั่วโมงนะคะจริงๆใช้หม้อแรงดันเนี่ยมันก็ประหยัดเวลามากๆแต่ว่า พินต้องการที่จะออกมาเคี่ยวข้างนอกเพื่อที่จะได้ใส่ส่วนประกอบอื่นๆลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีไข่ต้มมีผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีช้อน เอาไขมัน เอาคราบที่มันแบบ เป็นฟองๆออกนะคะ ค่อยๆช้อนนะคะน้ำก็จะได้ใสๆ ก็แบบน่าทานมากทุกคน ปิดไว้ก่อนนะคะเคี่ยวไฟอ่อนนะคะกลางๆใช้เป็นเห็ดหอมที่พินแช่น้ำนะคะไม่มีเห็ดหอมสดนะคะก็ใช้เป็นเห็ดหอมแห้งๆ ใส่ลงไปได้ค่ะ จะหอมยิ่งขึ้น ใส่น้ำตาลนิดนึงใครไม่ใส่ก็ได้ค่ะ นี่ก็เกลี่ยเอาพวกไข่ไปอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ ใส่ผักกาดดอง ลงไปต้มด้วยอะ หม้อก็จะแน่นนิดนึงนะคะเดี๋ยวยังมีคะน้าอีกนะเดี๋ยวต้องเอาคะน้ามาต้มนะคะ ใครชอบกระเทียมก็ทานคู่กับกระเทียมได้นะพินเอาแค่นี้พอนะคะ น้ำจิ้มแล้วก็พริกเขียวนะคะ เสร็จแล้ว เปื่อยแบบสะใจมาก เปื่อยมากเลยค่ะ ดูสิคะ มันแบบสามารถดึงออกมาได้เลยอะทุกคน มันนุ่มมากนะคะ อือหือ ดูสิคะ หลุดออกมาเลยค่ะ กระดูก ดีมากค่ะ นุ่มจนแบบกระดูกหลุดออกมาอย่างนี้เลยนะคะ นุ่มสุดๆเลยค่ะ อืม ดีค่ะ
Healthy ไข่ อันนี้ skin
หนัง
หนัง Wow.
น่ากินไหมป๊าป๊า
Yes. I loved it.
The best.
The best you made.
<laughs>
<laughs>
ต้องใส่คะน้าด้วย
Wow. คะน้าอืม
ใส่น้ำจิ้มด้วย
น้ำจิ้ม
ชิมสิ
Very good food.
มาค่ะทุกคนข้าวขาหมูค่ะ
Thank you.
<laughs> ลองชิมก่อนป๊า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 ชิมเร็ว มันอร่อยมากๆเลยนะจริงๆ คือแบบ เหมือนประเทศไทยไหม อร่อยไลท์ไทยแลนด์ไหม
Mm. Yeah.
หรืออร่อยกว่า
Mm.
อืม อือหือ
Mm.
จะบอกว่าน้ำซุปนัวมากนะคะ แล้วก็หมูเปื่อยนุ่ม อร่อยมากๆนะคะ พินทำครั้งแรกแล้วก็แบบประสบความสำเร็จนะคะทุกคน น้ำจิ้มก็มีรสเปรี้ยว เผ็ดไม่เยอะเพราะพินใส่พริกไปแค่ห้าเม็ด <laughs> กินน้ำจิ้มด้วยนะป๊าป๊า
Mm.
อืม
Mm.
พริกเขียว พริกเขียวเอาไว้ทานกับ อืม
Mm.
ดี ดีมาก หมูดีมาก เปื่อยมากค่ะ
Mm.
อืม คนอื่นๆไม่ทานนะคะ มีพินกับอเล็กทานสองคนค่ะ พรุ่งนี้พินก็ทานเป็นอาหารเช้าได้ด้วยนะ เดี๋ยวน้องเอชชูก็ไข่ไข่ต้มนะคะ ที่อยู่ในข้าวขาหมู เห็ดหอม วันนี้นะคะเราก็ไลฟ์สดกันทาง Facebook เนาะ We do live video นะคะ ดื่มชาก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามพวกเราเยอะมากๆเลยนะคะ Thank you for watching แล้วก็ขอบคุณทุกคน อเล็กลองบอกแฟนคลับสิคะว่าผมชอบข้าวขาหมูมากครับ
ผมชอบข้าวขาหมูนะครับ
นะครับ ที่ประเทศไทย you have many time นะ
Hmm.
You try so many times this dish.
Yes, in Thailand.
ไทยที่ประเทศไทยนะคะเขาก็
Everything wonderful.
เขาทานบ่อยค่ะแล้วอเล็กก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบข้าวขาหมูมากๆอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่พินทำแล้วพินก็ดีใจมากนะคะที่เขาชอบแล้วก็พินเองก็รู้สึกฟินมากๆเพราะว่าแบบไม่ได้ทานมานานมากๆแล้วนะคะยังไงวันนี้นะคะขอตัวทานข้าวก่อนแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวรอติดตามพวกเรานะคะพินก็จะทำอาหารแล้วก็มีกิจกรรมในบ้านมากขึ้นเพราะเป็นฤดูหนาวนะคะนิวเดลีก็ประมาณเอ่อตอนนี้ประมาณสิบห้าองศาค่ะแต่ก็พอแบบดึกๆก็จะตกประมาณสิบองศาประมาณนี้นะคะยังไงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันทุกๆคนนะคะ You can tell something to fan club. <laughs>
Like, uh, sorry, I'm eating without you people. <laughs> Alone.
ใช่ใช่ <laughs> อร่อยมาก ลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกด you can say กด subscribe
กด subscribe
กดไลค์กดแชร์
ครับ กด like กด share ครับ
แล้วก็กดกระดิ่ง
แล้วก็กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะอย่าลืมแชร์พวกเรานะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
<laughs> Thank you ครับ <laughs>
หัวใจหัวใจ
อืมโอเค
Полина, Полина, ты слышала? Что случилось? Что, что там? Да, да ты что, сейчас все об этом говорят?
อืม